นะคะตอนนี้ค่ะก็สามารถได้จัดงานขึ้นนะคะณโรงเรียนอันมาลัยนะคะตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครภายในงานเกษตรแฟร์สมุทรสาครนะคะที่เราได้จัดกันห้าวันเต็มๆนี้
ท่านนายอำเภอ เมือง สมุทรสาคร ท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางยะแพรกพื้นที่ตอนบน ก็มีแม่น้ำท่าจีน ไหลผ่านหลายทางธรรมชาติ พื้นที่ตอนล่าง ติดกับทะเล สมุทรสาคร มีความโดดเด่นในด้านการประมง ไม่ว่าจะเป็นการประมงในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันที่ สาม มิถุนายน หรือ แปดโมงเช้าจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สามทุ่ม ของทุกวัน
มาสละชีพนะคะได้ทำการมอบของที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอคุณอรุณชัยพุทธเจริญนะคะก็มอบของที่ระลึกค่ะให้กับท่าน
ที่เศรษฐีก็เยอะ ไม่ทันแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไม่ถ่ายแล้วผมถ่ายแล้วไม่ทันแล้ว แต่โม้
ลวดลายเป็นลายการ์ตูนรูปแบบต่างๆนะคะสวยงามน่ารักนะคะจะนะคะก็เป็นการฝึกอาชีพฟรีเช่นกันและวันสุดท้ายค่ะการทำเสากล้วยไม้นะคะก็สามารถเข้าร่วมงานกันได้แล้วก็อย่าลืมด้วยว่านะคะเราก็จะมีกิจกรรมบนเวทีเรียกได้ว่าอลังการนะคะ แสงสีเสียงที่สำคัญต้องบอกเลยว่า กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะ สนใจนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยเรารับสมัครจำนวนแค่ยี่สิบ